เป่าเปารักพี่อินดี้ก่อนรักของพี่อินดี้รักรักพี่อินดี้
กอดพี่ดี้สิกอดพี่ดี้
อ่า ดี เอารักพี่อินดี้
โอ้ยก็จะได้รูปสวยนี่
นะ บีแป๊บนึงนะเอานี้ลงนิดนึง
น้ำพาพา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยลงมา
ทุกคนทำงานกันเป็นทีมนะคะอย่างหนัก
นั่งอยู่ที่เดิมค่ะ โอเค อ่าล่างอ่าล้างอ่าพี่อินดี้กอดน้องไว้
นะ เพื่อรูปสวยๆ
โอเคกอดกันไว้รักอ่ารักโอเคเป่าเป่าซบพี่อินดี้ด้วยเป่าเป่ารัก
รักกัน
โอเคโอเคไม่เป็นไร
ไม่ต้องรักไม่
โอเค
ไม่เป็นไร
ต้องจับ
โอเคได้แล้วได้แล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะไม่รักไม่รักนั่งนั่ง
ได้เยอะแล้ว
โอเค
โอเคงั้นเอาเพลงอื่นของเป่าเป่าบ้างนะ
โอเคตาเป่าเปานะคะแชร์การเก่งมาก
เพลงของเป่าเป่าบ้างโอเคเพลงไอ้นั่นนะ คิดซองนะ
ดูเปล่า
โอเคอ้าวเป่าเป่ามาละ
ๆหน้ามุยเลยอ่ะ
your song
อุ้ยอุ้ยชอบไหมลูก
นี่บีแก
โอเคต้องมีคนรอรับข้างล่างนะคะเผื่อกิ้งตกลงมานะคะ
ไม่เปิดให้คนอื่นเลยนะฉัน
ภาพเบื้องหลังการถ่ายรูปสวยๆโอ้ คนในครอบครัวนี้ทุ่มเทกันจริงๆ แฮน เอ้ยเขาจะชื่อเท้าแล้ว
ขาด้วยขาด้วย
เออนี่
เดี๋ยว
ยิ้มสวยสิยิ้มสวย
ยิ้มสวยด้วย
งั้นไปให้ดู ยิ้มสวยหนึ่งสองสามยิ้มเอาเป่าเป่าต้องยิ้มก่อน
ยิ้มแบบยิ้มก็ได้
เออเก่งที่สุด
เออเออ เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งยังรอก่อนก่อน
ได้ละ
เบื้องหลังการได้รูปสวยมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะมันจะมีความ
ใช่ ใช่
ยากนิดนึงค่ะ
ใช่ทุกคนก็ต้องช่วยกันค่ะทีมเวิร์กนะคะคนต้องมีมือถือไว้หลอกล่อมีตากล้อง นะ
เดี๋ยวก็ต้องมีคนรับด้วย
แล้วก็มีคนรอรับนะคะเผื่อกิ้งตกลงมา
โอเคทุกคนตบมือ
ระบบ
โอเค
หน่อยงานเสร็จแล้ว
เก่งมากค่ะตบมือให้ตัว
บ้านเรา safety first นะคะ
เองด้วยเป่าๆกับพี่นี่ตบมือให้ตัวเองด้วย
ส่
ตบมือด้วย
วนพี่บีอะไรคะลงเฟซเหรอคะ
พี่บีไม่มีเลยอ่ะมาพวกมาขอคลิปอ่ะ
ฮะ ไม่
เอาน้องลงมาไป
เอาน้องลงมาเอาน้องลงมา โอเค
พี่บีอุ้มนี่ กูกูเก่งมากเลย
เซ็กซี่เซ็กซี่ไหนขอดูหน้า
หมูไม่ได้ถ่ายรูปอันนี้ของลี่ใช่ไหมอันเนี้ย
ขอดูหน้าเซ็กซี่